สวัสดีครับ วันนี้เราได้นำสารปรับปรุงบำรุงดิน ไม พาวเวอร์กรีนพลัสมาส่งลูกค้าที่บ้านสะโทยนะครับ แล้วก็มาติดตามดู ผลผลิตนะครับ ทุเรียนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ไม พาวเวอร์เซตและ ไม พาวเวอร์กรีนพลัสในการบำรุงรักษา ทุเรียนนะครับ แปลงนี้นะครับ สิบกว่าไร่นะครับ ทุเรียน เมื่อก่อนลูกไม่ค่อยเสมอนะครับ เมื่อนำผลิตภัณฑ์ ไม พาวเวอร์เซตมาใช้แล้วตอนนี้ลูกนะครับ โตเสมอทรงสวยหนามเขียว ต้นนี้นะครับที่โทรมๆ ต้นจะตายนะครับ ตอนนี้ได้ฟื้น ดูสิครับติดลูก ดกมาก แล้วก็ลูกทรงสวยหนามเขียวนะครับ ดูสิครับ ต้นโทรมนะครับ ฟื้นหมดแล้ว นี่นะครับ ไปดูต้นอื่นนะครับ ดูสิครับติดต้นหนึ่ง ร้อยกว่าลูกกับสองร้อย
มันเป็นอาหารเดี๋ยวเชื้อรามันจะ
นี่ครับดูสิครับติดดกมากเลย
ชอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอน
น้ำ
ไม่เป็นไร
นี้ไม่เป็นไร
เขียวสมบูรณ์ดีมากครับ
ไม่เป็นไร เวลาฉีดไม่เป็นไรแต่เวลาถ้าเรา
ใบก็สมบูรณ์
เออเจาะจงเนี่ยเจาะจงรักษาสักแม่เดียวน่ะก็เดินไปทั่วแล้ว
ใบเขียวสมบูรณ์ดีครับ
เออ
ดู
อ๋อเนี่ย
ติดดกมากครับ
เอ่อ
ลูกเสมอกัน
ฝังเนี่ยเปิดไอ้นี่ออกมาแล้วก็เอาไคโตซานอ่ะ
ฉีดไคโตซานเราใส่เลย
ฉีดใส่เข็มแล้วก็
เออ
นี่ครับมาดูนี่เจ้าของสวนนะ
ฉีดเข้าไปในต้น
อ๋อ
ครับ
ฉีดไคโตซานเราใส่เลย
แล้วแล้วมันก็จะแห้ง แผลเนี่ยที่ที่ว่า
โอ้ยลูกติดดีครับ
เยิ้มๆมันจะแห้ง แล้วก็เดี๋ยวเปลือกเขาจะสร้างขึ้นมารัดมันเป็นเป็นเหมือนเดิม
ทุกต้นนะครับดกมาก
ยิ่งเห็นยิ่งเห็นไวเรารักษาไวนะเราจะหายเร็วถ้าเราปล่อยไว้มันจะลาม
ลูก เขียวน้ำเขียวสมบูรณ์ดีครับ
อย่าอย่าไปถึงต้นนั้นนะต้นนั้นมันบวช
เออ
ถ่ายอยู่นะนะถ่ายอยู่นะ
ตอนนั้นนายเขานะ
อืม
ถ่ายด้วยนะ
เออ
นี่นะครับ
ต้นนั้นต้นพิเศษ
ดูสิลูกสวย
พันอะไรครับนั่น
มากเลย
พันผ้าเหลือง
โอ้ยอันนี้
โอ้แล้วมันน่าเชื่อจะเป็นปีโอ้โห
ทุเรียนสิบเอ็ดปีนะครับ
อืม
โอ้ยแต่ต้นใหญ่มากโอ้ยรุ่นนี้มีรุ่นหลังด้วย
ปีห้าสี่อ่ะ
โอ้
หลังหลังไหลเม็ดนั่นน่ะ
นี่ดูสิครับใบ
มีอยู่สองต้น ฝังต้นหนึ่ง
ใบเขียว
ไม่ใช่ข้าวไอ้กันยาวดอกเป็นล้า
ใหญ่สมบูรณ์ อืม
เกี่ยงลูกเกี่ยงเลย
รุ่นหลังรุ่นหลังอีกหลายลูกเลยเนี่ยเยอะ
นี่
กลับไปย้ายได้
นี่ครับ
เออ
เออเดี๋ยวเราจะไม่ให้เป็นห่วงได้ไงสงกรานต์น่ะแล้วคนโยงยังไม่มา
โอ้โห ดกมากยังไม่ได้โยงเลยลูกโตเอาโตเอา
ปีแล้วเนี่ยเนี่ย
อืม
คือเหมาต้นละร้อย
อันนี้
ว่า
ได้กี่เดือนแล้วครับอันนี้
ว่าทาไปทันเลย
ก็รู้สึกว่าก็ดอกดอกบานกุจีนอ่ะ
หลอกตุจีน
ตรุษ จีน
กุจีนนี่มันก็สองเดือนกว่าๆเองเนี่ยเริ่ม
สองสองเดือนกว่าแต่ลูกโอ้สามสี่โล
ขึ้น ขึ้นรูปกันเลยแล้ว
เป็นลูกโตใหญ่โยงไม่ทันเลยครับใช้ไม้พอเซ็ตของเราแล้วบอกลูกโตสมบูรณ์
ดูน่ะเต็ม
ลูกใหญ่
ปุ๋ยด้วยนะต้องปุ๋ยด้วย
ครับ อ่าใส่ปุ๋ยไม้พาวเวอร์กรีนพลัสเราด้วยนะครับ
ทางดินด้วย เพราะว่ากินพัดด้วย
ครับโอ้ดกมาก
โอ้ยเนาะ
นี่ทุเรียนสิบเอ็ดปีแต่ต้นใหญ่มากเลยครับ โอ้
โอ้
สองสิบสองมันต้องปลูกปีห้าสามสามกลางกลางกลาง
มันจะเขียวไม่จะไม่แดงนะ
ก็ตอนแรกอะลูกขนาดเนี้ย
อ่า
มันแดงไงหนามมันแดงก็เลยที่ที่บอกว่าเดี๋ยวลองพ่น
อ่า ครับ
ใบมันอ่อนด้วย
ดูเงี้ยสามสามสี่วัน
ครับ
อ่า
หนามเขียวขึ้นมาเลย
สามสี่วันก็หนามมันจะเขียว
นี่ใบมันเริ่ม
เออเราตอนแรกเราไม่เชื่อเพราะพอหนามมันแดงมัน
อ่า
พอใบเริ่มแก่
ก็ไม่โตใช่ไหม
ใช่ครับ
ปั๊บนะ
แล้วมันก็ร่วงร่วงมาเรื่อยแล้วแล้วก็แล้วมันก็ข้าง
ครับ
นี่ใบเริ่มแก่เลย
ล่างนะร่วง
ครับ
ปูเริ่มเป่งอ่ะ
ใช่
อ่า
แล้วพอดีมันช่วงจังหวะรับใบอ่อนด้วยไง
ครับใบอ่อนอืม
เลยซัดไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ไป
อ่าแล้วช่วยให้อยู่ได้
เออหนามเขียวเลย
เขียว
น้ำเขียว
หนามเขียวเชื่อ
ถ้าน้ำเขียวขั้วเขียวลูกเขียวโอกาสหลุดร่วงแต่น้อยมากถ้าน้ำแดงขั้วแดง
เฮ้ย
ไม่ค่อยอยู่แล้วครับ
อยู่อะ
อ่ะนี่ครับดูครับใช้ไมโครเซตแล้วแล้วติดดก
ก็เนี่ยอยู่แล้วเนี่ยไปไหนล่ะ
ใช่
เต็มเลย
ไป
เต็มต้นเลยครับ
กินโตแล้วแหละ
อืม
เนี่ยยังโยงไม่หาคนโยงยังไม่มาเลย
นี่
วันก่อนเสียปั้นตัดมาแล้วนะ
นี่นะครับ อันใดปัญหาโอ้โหต้นนี้นะครับดูสิครับ
วันก่อนเสียปั้นเขาตัดจากไหนมาไม่รู้ ตัดเมื่อวันที่เจ็ด
แล้วลูกไปลูกดกแต่ลูกไม่มีเล็กนะครับลูกโตเสมอกัน
โอ้โห ปกตกกันเนาะ
ดูดิครับทุกต้นร้อยกว่าลูก โตเสมอกันมาก นี่ครับ ถ้า
โอ้โหอยู่ตรงนี้เนี่ย
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเมื่อทุกท่านได้นำไมโพเซตและไมโพกินพัดของบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ห้ามาใช้ในการบำรุงรักษาทุเรียนทุเรียนของท่านจะ ติดดอกออกผลดก อย่างสวนเจ๊ไหม อย่างนี้แน่นอนครับ
นี่ขนาดด้านหลังด้านหลัง
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
โอ้โหมองัเพิ่มไปเนาะ
บ